สวัสดียายใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณเป
วัน้นี้แขกรับเชิญของเธอเห็นบอกว่าเป็นระดับครูสอนออนไลน์ฝีมือเยี่ยมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะที่วันนี้ต้องเชิญมานะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจหลายๆคนที่แบบมีลูกแล้วก็อยากให้ลูกนี่นะคะเป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จต้องบอกเลยนะว่าแขกรับเชิญของใหม่คนนี้เนี่ยนะคะ
อืม
ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะมากตอนท้องก็ตกงาน
อืม โอ้
คลอดลูกก็พอคลอดออกมาธุรกิจก็มีปัญหาเป็นหนี้
อืม
แต่กำลังใจเดียวเท่านั้นนะคะคือลูกที่ทำให้เธอฝ่าฟันมาจนวันนี้แล้วก็กลายเป็นครูที่สอนออนไลน์แล้ว ชีวิตดีมากพี่เป้ไม่พูดเยอะดีกว่าพบกับแขกรับเชิญของใหม่เลยแล้วกันนะคะครูฝนพีมระวีพลเยี่ยมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
อือหืออ่า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีคุณเอกด้วยค่ะ
ครับคุณฝนครับ
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณฝนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหครอบครัวน่ารักมากเลยนี่ลูกสาวก็มาด้วยนะฮะวันนี้
อ่า ใช
ลูกชาย
่
ลูกชาย
ค่ะ
เฮ้ย
อินแบบสมัยใหม่คุณเขาไว้ผม
สมัยใหม่คุณ
และเรียบร้อยมาก
โอ้ยเรียบร้อยกว่าลูกสาวผมอีก
อ่ะ ดูสิ
โอ้ลูกชาย
เท่ไหมเท่มากเลยนะนี่เรียกว่าเท่มากเลยนะเออ
ค่ะ นี่นะคะเห็นภาพของครูฝนตอนนี้เห็นภาพ
อัดคลิปคุณแม่
ค่ะ
ที่ขึ้นนะคะจะบอกเลยว่าครูฝนจะถามก่อนปัจจุบันนี้คือยังเป็นครูสอนออนไลน์อยู่ที่
ด้วย
ใช
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะขนาดไหนแล้วครู
่ ใช่ค่ะ โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่าสอนมาแล้วแบบ ประมาณ300,000กว่าคนนะคะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
ทั่วประเทศเลย ใช่
โอ้โห
<laughs>
300,000 กว่าคน
ทำ
ค่ะ
เยอะมาก
ใช่
มานาน
แสดงว่า
ค่ะ
ยังครูฝน
มีคนสนใจเยอะเลย
จริงๆแล้วในช่องทางออนไลน์เนี่ยฝนก็เริ่มเข้ามาประมาณ3ปีได้
อืม
อืม
แล้วค่ะ แต่ว่า ที่เริ่มมาสอนแบบจริงจังเลยปั้นทีมจริงจังเลยก็
อืม
อืม
อยู่ประมาณช่วง2ปีกว่าเท่านั้นเอง
อ๋อ 2 ปีกว่าเท่ากับว่าตอนแรกครูฝนเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็
ใช
อืม
มาเรียกว่านับหนึ่ง
่
ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
เราสำเร็จแล้วเราก็แบ่งปัน
ใช่ ถูกต้องค่ะคือ
เออ
พอเราเริ่มรู้แล้วค่ะว่าออนไลน์เนี่ยมันสามารถช่วยให้คนนะคะสามารถมีรายได้ได้จริงๆ
ครับ
อืม
แล้วเราเชื่อตรงนั้นแล้วเราทำได้จริงๆอะค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเดี๋ยววันนี้ถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องมาแบ่งปันผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าการทำออนไลน์จริงๆมันไม่ได้ยากเลย
ครับ
แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่รู้ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะและอะไรที่ทำให้ครูฝนเชื่อว่าแบบออนไลน์มันจะทำให้เราแบบดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนในความรู้สึกของครู
อืม อืม
เอาจริงๆนะคะถ้าเป็นในช่วงแรกๆเลยอ่ะเรามองไม่เห็นแต่พอเราเริ่มศึกษาจริงจังแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเรายังสั่งส้มตำออนไลน์เลยอะค่ะ
อืม อ๋
เออเห็น
เออถูก
อ
ภาพ
ต้องไหม
เออ
สั่งส้มตำออนไลน์แล้วตอนนี้ออนไลน์มันมีผลต่อชีวิตเรามาก
ใช่
เราก็เลยมองเฮ้ยตลาดออนไลน์มันตลาดใหญ่จริงๆ
อืม
คนไทยเล่น Facebook เยอะมากเล่นโซ
อืม
อืม
เชียลเยอะมาก แล้วลูกค้าก็อยู่ตรงนั้นโคตรเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนนะคะคนที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยให้กลับกลายเป็นลูกค้าเรา
อืม อืม โลกเปลี่ยนตลาดเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนตามเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ที่น้องยายไหมบอกว่าโอ้โหชีวิตไม่ได้
ค่ะ เป็นหนี้ไงตอนท้องอยู่ก็ตกงาน
โอ้ใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่
อืม
คือตัวฝนเองก่อนหน้านี้คือทำงานประจำเป็นเซลล์นะคะมา10ปีเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ตรงนั้นคือมันโอเคแล้วชีวิตก็คือราบรื่นทุกอย่างเนาะ
อืม อืม ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยบริษัทเกิดวิกฤตอะค่ะก็เลยทำให้ฝนตกงานเนาะ
อืม
อืม
แต่ตกงานตอนท้องแก่8เดือน
หมายถึงว่าตอนนั้นเป็นลูกจ้างเขา
โอ้
ถูกต้อง
ใช่ไหม
อา
ใช่
เป็นเซลล์พี่
เป็น
แล้ว
เป้
อ๋
เซลล์เลย
ตกงาน
อ
แล้วตกงาน
ตกงานตอนท้องแก่ด้วยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามีก็ทำงานที่เดียวกันตกงานกันหมดเลย
อืม อ๋อ
อ้าว
ใช่ค่ะมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ชีวิตมันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ
อืม
อืม
อย่าไปฝากไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอะคือถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันหายไปแล้วคือเราไม่มีอะไรเลยนะ
อืม อืมใช่
มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนั้นมันคือบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ของเราเลย
ครับ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือผ่อนต่างๆนานาโอ้โฮสะระตะเหมือนเราๆอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ก
ไหมแล้วเป็นหนี้ยังไงคะ
็ เราตกงานเนาะแต่หนี้ไม่ได้ตกด้วย
อ๋อ
อืม
ทั้งค่าบ้านค่ารถไหนจะส่งให้คุณแม่ที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เออ โอ้โฮครับ
ภาระมันเยอะมากแล้วการเลี้ยงเด็กคนนึงมันต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะ
ๆอืม
ค่ะ
มันก็เกิดภาวะที่แบบว่าตึงแล้วก็เครียดมากมันก็เลยทำให้เราเป็นหนี้บัตรเครดิตแบบ
อืม
4-5 แสนอย่างเงี้ยค่ะ
อ
โอ้โฮ
อื
ืม
ม
กำลังใจมาจากไหนครับตอนนั้น
เออ
โอ้ตอนนั้นคือแบบลูกเท่านั้นค่ะคือทุกอย่างเพื่อลูกเลยคือ
ครับ อืม
เราณวินาทีที่ฝนรู้ว่าไม่ต้องไปทำงานแล้วอะเราก้มมองท้องเราเลยนะ
อืม
อืม
เด็กคนนึงอะเขากำลังจะลืมตาดูโลก เราต้องการให้เขาเกิดมาที่แบบสมบูรณ์ที่สุด
อืม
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 พร้อมที่สุดแต่วันนั้นเราแบบ เราไม่สามารถทำตรงนั้นได้อะค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไร เราต้องลุกขึ้นสู้แล้วก็ในเมื่อมันมีอีกหนึ่งชีวิตจะขึ้นมาแล้วอะ
อืม
คนเป็นแม่คือมันแพ้ไม่ได้จริงๆค่ะมันต้องสู้ต่อ
อา
อืมท้องไปด้วยทำงานไปด้วยลำบากไหมครูฝนตอนนั้นน่ะเพราะ
อืม
ณตอนที่ฝน
ยิ่งใกล้คลอดแล้วพอคลอดมาแล้วลูกอ่อนอย่างเงี้ย
<laughs> คือจริงๆแล้วตอนท้องอะฝนหยุดใช่ไหมคะแล้วรายได้ก็ไม่มี
อืม
แต่พอคลอดน้องได้3เดือนเนี่ยฝนเริ่มมองหางานที่จะทำ
อา
ถ้าจะให้เราไปทำงานประจำ เท่ากับว่าเราต้องจ้างคนมาเลี้ยงลูก
อืมใครจะเลี้ยง
เราไม่เลือก
อืม
ลูกเนาะ
จุดนั้นค่ะเราต้องการอยู่กับลูกเลี้ยงลูกเอง
อืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจมาลองขายของออนไลน์
นี่แหละอื
อืม
ค่ะมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ
มอันนี้คือจุดเริ่มต้น อืม
พอเรามาทำออนไลน์เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราเป็นคือเราเริ่มจากศูนย์เราไม่รู้เราโพสต์ไม่เป็นเราทำ
อืม
อืม
อะไรไม่เป็นเลยมันก็มีการลองผิดลองถูกนะคะมีการสต็อกของเยอะๆแล้ว
อ๋อเหมือน
อ๋อ
ก็
ในภาพอย่างงี้เหรอคะ
ใช่อันนี้คือที่ฝนแบบสต็อกของคือสต็อกเยอะมากช่วงแรกขายด
งี้ก็ต้องมีเงินมาลงีทุน ต้องไปหาเงินอะไรไหมครับหรือว่า
โอ้โฮ ก็เงินทั้งนั้นเลยไหมนั่นน่ะ <chuckles>
เงินก้อนแรกเลยนะคะรอบแรกเลยเนี่ยเอาทองในเซฟลูกไปขายก่อน
โอ้โ
เออ
โอ้โ
ฮ
แล้วก็เพื่อที่จะมาลงทุนแล้วก็มาต่อ
ฮ
เออๆ
ยอดไปเรื่อยๆแต่จุดพีคมันมีอยู่ช่วงนึงค่ะด้วยการที่เราแบบสต็อกหลายแบรนด์
ครับ อืม
อืม
แต่ละแบรนด์คือดีหมดนะคะแต่ช่วงนั้นออนไลน์มันวิกฤตมันก็เลยทำให้ฝนจมทุน
อืม อืม
อืม
อืม
นะคะจมทุนเนี่ยแบบหลักครึ่งล้านเลย
โอ้โฮ
อื้อฮือ
หมายถึงเราสต๊อกของแต่ขายไม่ออกเหรอครับ
ขายไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นแบรนด์ออนไลน์ขายไม่ได้เลย
อืม
เพราะ
ทุก
อืม
อะไรอะครับ
เพราะมันมีข่าวเนาะช่วงนั้นข่าวดังหน้าหนึ่งเลยมีคนกินอาหารเสริม
อ๋
อ๋
บางแบรนด์แล้ว
อ๋
อ
เสียชีวิต
อ
อ
อาคนก็กลัวกันอืม
มันก็เลยทำให้ใช่แบรนด์ออนไลน์ทุกแบรนด์ตอนนั้นในภาวะนั้นนะคะ
อืม
เริ่มสั่นคลอนขายไม่ได้ฝนคือหนึ่งในนั้น
อา ครับ
อืม
อืมค่ะ
โอเคทีนี้แน่นอนนะครับพอมันเกิดปัญหาแบบนี้แต่เราก็ยังคงเชื่อว่าการทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
มันคือความต้องการในโลกยุคปัจจุบัน
ใช่ใช่
แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมาถึงในวันนี้ได้ครับผม
ฝนตัดสินใจค่ะเพราะด้วยความที่เราแบบเฮ้ยของมันกองอยู่อะถ้าเราหยุดทำคือมันจมเลยอะ
อืมๆ ครับ
แล้วขาดทุนเลยนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเดินหน้าต่อเราไปหาวิธีการค่ะ
อืม อืม
ไปหาอาจารย์ค่ะ
อืม
แล้วฝนก็ได้เจออาจารย์ค่ะชื่ออาจารย์พวรัตน์พลนะคะ
อืม
อืม
ซึ่งท่านเนี่ยทำแบรนด์ออนไลน์มาแล้วก็เป็นระบบ Dropship Fulfillment
ค่ะ
อืม
ซึ่งระบบตรงนี้เป็นระบบที่เปิดบิลครั้งเดียวไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่ง
อา
ค่ะ
มีเวลาอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็เอาเวลาเนี่ยไปทำเนื้องานราคาแพงอย่างเช่น
อ๋อ
อืม
สอนขายสอนตัวแทนนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ทำบริหารทีม
ค่ะ
อืม
ฝนเนี่ยใช้ต้นทุนร่วมกับทางบริษัท
อืม
ตอนนี้เปิดบริษัทของตัวเองแล้วเสียภาษีถูกต้องค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อืม
แต่เราไม่มีของนะแต่เรา
อืม
เออ
มีรายได้เข้ามา
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ยอดขาย
ครับ
650 ล้านแหละตอน
โอ้โฮ
โอ้โ
นี้
ครูฝนคะถ้าวันนี้อยากเรียนเราต้อง
ฮ
ค่ะ
ทำยังไงเพราะถ้าฟังอย่างเงี้ยคือจะประสบความสำเร็จแบบเนี้ยต้องใช้เงินเยอะถ้าอยากเรียนวันนี้ต้องทำยังไง
จริงๆแล้วอ่ะจุดเริ่มต้นเลยเดี๋ยวฝนจะสอนเป็น step by step เลยค่ะ
ครับ
ราคาไม่ได้สูงมากนะคะเพราะว่าเข้าใจในช่วงวิกฤตนี้
ค่ะ
อืม
คอร์สออนไลน์ที่ฝนมีนะคะก็จะสอนทั้งหมดนะคะ6วัน6วิชา
ค่ะ
อืม
เริ่มจากตั้งแต่การสร้างหน้าร้านบนโลกออนไลน์เลยค่ะสร้างหน้าร้านเสมือน
อา
อืม
ทำเพจยังไงให้คนอยาก
ค่ะ
อา
ติดตาม จากนั้นพอเราได้เพจได้หน้าร้านแล้วทำยังไงให้คนอยากซื้อ
อืม
อืม
ทำยังไงให้คนมาลุมที่ร้านของเรา
อืม
ครับ
เนี่ยค่ะจะสอนการยิง ad ในวันที่ 2
ซึ่งมันเป็นจุดสำคัญทั้งสิ้นเลยนะครับในการที่จะทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จอันนี้มีสอนแน่นอนจากคนที่มีประสบการณ์
ใช่ ใช่ สอนแน่นอนจากคนที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่3ก็จะสอน mindset เกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งฝนมองว่าการเริ่มต้นทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อ อืม
mindset เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย
เอาล่ะครับ
อืมค่ะ
นะคะ
ฝากนิดหนึ่งดีกว่านะถ้าเนี่ยอยากเรียนสนใจแล้วยังไงเอ่ยครับติดต่อเออ
อา ราคาเท่าไรครูฝนขอราคาก่อนเลย
ค่ะก็ราคาจะอยู่ที่98บาทนะคะ
โอ้โฮ
ค่ะ
3วิชาแล้วก็เพิ่มอีก3 วิชาหลักที่เป็นวิชาแถมก็คือ
เออถูกมาก
TikTok IG นะคะแล้วก็
อืม
วิชาแต่งภาพสำหรับ
เออ
ครบ
คนที่มา ในรายการนะคะฟรีคอร์สไลฟ์สด100คนแรกค่ะ
ครับ
โอ้โห นี่ค่ะ add ไลน์ช่องทางนะคะที่ขึ้นให้นะคะ add ไลน์ฝน168นะคะหรือว่าเบอร์โทรค่ะ 0965479789 นั่นเองค่ะ
นะครับด่วนเลยนะครับอย่าลืมการทำธุรกิจออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดไม่
อืม
ใช่
เป็นอะไรเลยก็สามารถเริ่มต้นได้กับครูฝนนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครูฝนนะครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วลาพร้อ
ครับขอบคุณ
ะ
ขอบคุณ
ครับ
มกันเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ